สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยโจทย์ข้อที่ 7 นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ลิมิต x เข้าใกล้ 3 วงเล็บ 2x ยกกำลัง2ลบ1นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้สมการกันนะคะว่าเป็นยังไง อย่างแรกนะคะเราเริ่มจากการแทนค่า x เท่ากับ 3 นะคะ ซึ่งอยู่ในฟังก์ชัน 2x ยกกำลัง2ลบ1นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะ แทนค่า x เท่ากับ 3 ในฟังก์ชัน 2x ยกกำลัง2ลบ1ก็จะอยู่ในรูปแบบลิมิต x เข้าใกล้ 3 วงเล็บ 2x ยกกำลัง2ลบ1เท่ากับ2วงเล็บ3ยกกำลัง2ลบ1ก็จะได้ในรูปแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็คือการแทนค่า x เท่ากับ 3 ในฟังก์ชัน 2x ยกกำลัง2ลบ1นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ 3วงเล็บ 2x ยกกำลัง2ลบ1เท่ากับ2วงเล็บ3ยกกำลัง2ลบ1นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณนะคะ คำนวณค่านะคะ คำนวณค่านะคะ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง2เท่ากับ 9 แล้วเสร็จแล้วก็ได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการแทนค่านะคะ แทนค่าในสมการนะคะ ก็จะได้ 2 วงเล็บ 9 ลบ 1 เท่ากับ 18 ลบ 1 เท่ากับ 7ก็จะได้เป็นในรูปแบบนี้นะคะ ก็คือ 2 เล็บ 9 นะคะ แล้วก็ไปลบกับ 1 ก็จะได้เท่ากับ 18 เสร็จแล้ว 18 ไปลบกับ 1 ก็จะได้เท่ากับ 17 นะคะ 17 เสร็จแล้วดังนั้นค่าของลิมิต x เข้ากับ ขออภัยค่ะ เข้าใกล้ 3 นะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ 3 วงเล็บ 2x กำลัง 2 ลบ 1 ก็คือ 17 นะคะ ก็เขียนแบบเดิมเลย นี่นะคะ โจทย์ให้มายังไงก็ตอบแบบนั้นนะคะ ก็จะได้เป็นลิมิต x เข้าใกล้ 3 วงเล็บ 2x ยกกำลัง 2 ลบ 1 นะคะ ก็คือ 17 นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ